สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทได้ทำการปิดกระทันหันในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด-19 โดยห้ามคนไปเที่ยวทุกคนออกจากรีสอร์ทจนกว่าจะมีผลตรวจหาเชื้อโควิดเป็นลบ ส่วนเจ้าหน้าที่ตามเมืองและมณฑลต่างๆทั่วประเทศจีนได้เร่งสกัดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก่อนเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวด้วยการปิดสถานที่หรือล็อกดาวน์ชั่วคราวในพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของจีนหรือ CCTV รายงานว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทประกาศเมื่อเวลา 11:39 น.ของวันที่ 31 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นว่าจะปิดสวนสนุกหลักและพื้นที่โดยรอบรวมถึงถนนคนเดินจนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมโดยไม่ได้ระบุว่ามีคนอยู่ข้างในจำนวนเท่าใด ทางการนครเซี่ยงไฮ้แจ้งผ่านบัญชี WeChat ทว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทได้ห้ามคนเข้าออกผู้ที่ไปเที่ยวทุกคนที่ถูกกักอยู่ข้างในจะต้องมีผลตรวจหาเชื้อเป็นลบก่อนจึงจะออกมาได้ ส่วนผู้ไปเที่ยวตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมจะต้องตรวจหาเชื้อ 3 ครั้งเป็นเวลา 3 วันทั้งนี้เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทแจ้งว่าจะเริ่มลดคนทำงานตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยมีคลิปที่เผยแพร่ในเหวยปั้วของจีนว่าเห็นคนวิ่งไปที่ประตูรีสอร์ทที่ถูกล็อกแล้วรีสอร์ทแห่งนี้เคยปิดเป็นเวลา 2 วันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนโดยกักตัวคนไปเที่ยวไว้มากกว่า 30,000 คนเพื่อตรวจหาเชื้อ ด้าน Universal Resort ในกรุงปักกิ่งที่เพิ่งเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากปิดไป 5 วันตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าจีนพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 2,898 คนเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งเกิน 2,000 คนเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันเมืองเซินเจิ้นศูนย์กลางภาคการผลิตในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศล็อกดาวน์หลายเขตหลังจากพบผู้ติดเชื้อ 1,100 คนในช่วง 7 วันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจาก 402 คนในช่วง 7 วันก่อนหน้านั้น เขตไหจูที่มีประชากร 1.8 ล้านคนคิดเป็น 1 ใน 10 ของมณฑลกวางตุ้งซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดเช่นเดียวกับทางการในหลายเมืองที่เร่งรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เมืองต้าถงมณฑลซานซีถูกลงโทษเนื่องจากหย่อนยานการใช้บังคับมาตรการจำกัดการระบาดหลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 288 คนระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 ตุลาคมส่วนหลายเมืองทางภาคเหนือโดยเฉพาะเมืองชายแดนที่ติดกับเกาหลีเหนือรัสเซียและเมียนมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวจึงได้ขยายมาตรการล็อกดาวน์บางพื้นที่เป็นการชั่วคราวเช่นเมืองมู่ตันเจียงมณฑลเฮหลงเจียงที่มีพรมแดนติดกับเกาหลีเหนือ